บทที่ 91 การอุบัติ แต่ถ้าหากเธอเลือกที่จะอยู่บนดาวโลกของเธอต่อไป มันก็ยังมีงานที่เธอและเหล่าพลเมืองที่เหลือรอดต้องทำอีกหลายอย่าง ตามที่เธอจะเลือก หนึ่งในนั้นคือการสร้างประชากรโลกยุคพลังงานใหม่ หรือการให้กำเนิดรูปธรรมที่มาจากแดนสุญญตาเป็นครั้งแรก ประชากรที่มาเกิดใหม่นี้ จะเกิดพร้อมกับรหัสทางพันธุกรรมใหม่ โดยพวกเขาจะมีอายุขัยที่ยืนยาวมากขึ้น และมีสมองที่ทำงานสอดประสานกับโครงข่ายแม่เหล็กโลกใหม่นี้ได้อย่างยอดเยี่ยมมากขึ้น ผลลัพธ์ก็คือมนุษย์ยุคใหม่จะฉลาดกว่าเดิมอีกหนึ่งเท่าตัว เวลานั้นประชากรที่เหลือรอดจากภัยพิบัติทั้งหมดจะต้องร่วมแรงร่วมใจกัน ผลิตพลเมืองรุ่นใหม่นี้ให้ได้มากที่สุด ดังนั้นในโลกยุคสนามพลังงานใหม่ที่จะถึงนี้ กฎเกณฑ์ทางสังคมเกี่ยวกับการมีคู่ครองจะต้องเปลี่ยนไป กฎเกณฑ์เรื่องการมีผัวเดียวเมียเดียวจะต้องยกเลิกไปชั่วคราว อย่างน้อย 100-200 ปี หรืออาจจะนานกว่านั้น เพราะว่าประชากรของโลกตอนนั้นจะมีจำนวนน้อย แต่โลกต้องการพลังงานขับเคลื่อนจำนวนมาก อันเกิดจากสนามแม่เหล็กที่เพิ่มขึ้น ดังนั้นจากการคาดคะเนของฉัน โลกยุคสนามพลังงานใหม่ จะต้องมีจำนวนประชากรที่ยืนอยู่บนพื้นผิวดาวอย่างน้อยที่สุดคือ 3 ใน 4 ของปัจจุบันถึงจะเพียงพอ ปัญหาของเราตอนนี้คือ ปัจจุบันคนบนดาวโลกของเธอมีคนที่รู้ว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหนมาทำอะไร ทำอย่างไรและจะไปที่ไหนนั้นน้อยมาก มีอยู่แค่ประมาณ 1% เท่านั้น ถ้าสถานการณ์ยังคงเป็นเช่นนี้ต่อไป จนถึงวันสุดท้ายแห่งการปรับเปลี่ยนยุค คนอาจจะตายเกือบหมดโลก และทั้งหมดของจำนวนคนที่ตายนั้น จิตวิญญาณจะไม่มีโอกาสได้กลับมาเกิดอีกเลย ซึ่งเท่ากับเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของจักรวาล และถ้าประชากรของโลกตอนนั้นเหลือไม่ถึง 1% โลกก็จะตกอยู่ในอันตรายอย่างยิ่งยวด การหมุนของโลกจะไม่สม่ำเสมอ ขั้วแม่เหล็กโลกเหนือใต้จะหมุนพลิกกลับไปกลับมา สนามแม่เหล็กโลกที่ใช้ป้องกันเศษขยะอวกาศก็จะอ่อนแอ ทุกสิ่งทุกอย่างจะวิปริตแปรปรวน จนสิ่งมีชีวิตอื่นๆไม่สามารถดำรงอยู่ได้อย่างต่อเนื่องอีกต่อไป มันจะเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ที่ส่งผลอันใหญ่หลวงต่อจักรวาลและเอกภพทั้งระบบ และนั่นอาจจะหมายถึงจุดจบของโลกและจักรวาลทั้งหมด ฉันไม่อาจจะยอมให้มันเกิดเช่นนั้นได้ ดังนั้นจำนวนประชากรที่ฉันต้องการให้คงอยู่ในช่วงเวลานั้นอย่างน้อยที่สุดจะต้องมี1 ใน 3ของประชากรทั้งหมดในปัจจุบันหรือมากกว่านั้น เขาหยุดพูดพร้อมกับหันมาจ้องหน้าผม ท่านคิดว่าผมจะสามารถทำภารกิจที่ท่านมอบหมายนี้ให้ท่านได้หรือครับ ผมเป็นแค่มนุษย์ตัวเล็กๆที่แทบจะไม่มีใครรู้ว่าผมมีตัวตนอยู่บนโลก นอกจากพ่อแม่และเพื่อนของผมเพียงไม่กี่คนเท่านั้น หากเธอทำและพูดด้วยหัวใจแห่งความรักที่บริสุทธิ์ เสียงของเธอจะดังก้องไปทั้งโลก แล้วโลกเวลานั้นจะมีสภาพเป็นอย่างไรครับ ผมถาม ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามที่ฉันร้องขอไว้ต่อเธอ และเธอก็สามารถทำหน้าที่ปลุกคนเหล่านั้นให้ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลได้สำเร็จ โลกของเธอจะกลับเข้าสู่โหมดการเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด ทุกคนที่เหลือรอดจะมีชีวิตในแบบที่เรียกว่าโลกอุดมคติ โลกใหม่นี้จะไม่มีประเทศ ไม่มีศาสนา ไม่มีทหาร ไม่มีกฎหมาย ไม่มีนักการเมือง ไม่มีผู้ก่อการร้าย ไม่มีการเอารัดเอาเปรียบ โลกของเธอจะมีแต่สันติสุข จะมีแต่ความรักความปรารถนาดีให้กัน ทุกคนจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน กอดคอกันสร้างสังคมใหม่นี้ขึ้นมา ในกระบวนการก่อรูปของอารยธรรมใหม่นี้ ฉันไม่อาจปล่อยให้มันเกิดขึ้นเองแบบตามมีตามเกิด อย่างเช่นในอดีตที่ผ่านมาได้อีกแล้ว ฉันต้องการผู้ที่จะนำแบบแผนที่ควรจะเป็นไปสร้างมันขึ้นมาใหม่ และคนคนนั้นจะต้องเป็นผู้ที่รู้แบบแผนเหล่านั้นเป็นอย่างดี โลกที่เธอเห็นอยู่นี้ คือต้นแบบที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เขาคนนั้นจะต้องเป็นผู้นำของมวลมนุษยชาติทั้งหมด เขาจะเป็นคนพาทุกคนที่เชื่อเขา ข้ามผ่านภัยอันตรายในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ เขาจะเป็นเหมือนคนในอดีตที่เธอเรียกเขาว่าศาสดา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ ที่ท่านพูดมาทั้งหมดนี้ท่านคงไม่ได้หมายความถึงผมใช่ไหมครับ ใช่และไม่ใช่ ถ้าเธอไม่เลือกก็ไม่ใช่ แต่ถ้าเธอเลือกก็ใช่ คือถ้าผมเลือก แต่ผมไม่ได้ต้องการเป็นผู้นำอะไรอย่างที่ท่านบอกล่ะครับ ไม่มีทางเป็นอย่างนั้นได้ ผมมีความประสงค์เพียงแค่ต้องการปลุกคนอื่นๆให้ตื่นขึ้นมาจากการหลับใหลตามที่ท่านบอกเท่านั้น ผมไม่อยากเป็นอย่างอื่นนี่ครับ เธออย่าวิตกไปเลย ความประสงค์ที่เธอมีนั่นแหละ คือเครื่องบ่งชี้ว่า เธอคือใคร มันจะยิ่งใหญ่หรือเล็กน้อยไม่ใช่สาระสำคัญ มันสำคัญที่เจตจำนงของเธอ ศาสดาในอดีตของเธอก็ไม่มีใครต้องการเป็นแบบที่ว่าสักคนเหมือนกัน แต่เขาเป็นเพราะสิ่งที่เขาเป็น ไม่ใช่เขาเป็นเพราะเขาอยากเป็น นี่เธอเลือกแล้วใช่ไหม ผมคิดว่าทั้งหมดที่ท่านพูดมา มันก็เหมือนกับการบังคับให้ผมต้องเลือกอยู่แล้วไม่ใช่หรือครับ นี่คือการร้องขอจากพระเจ้า ผมไม่คิดว่าจะมีใครสักคนในจักรวาลที่ได้รับโอกาสเช่นนี้ ผมว่าภารกิจนี้มันสำคัญที่สุดในชีวิตเล็กๆอย่างผม ถ้ามันเป็นความประสงค์ของท่าน และท่านก็เห็นว่าผมเหมาะสม ผมก็ไม่อาจที่จะปฏิเสธครับ ฉันจะถือว่าสิ่งที่เธอพูดนี้คือการตอบตกลงนะ ใช่ครับ เมื่อสิ้นเสียงของผม ทันใดนั้นภาพของเด็กผู้หญิงตัวเล็ก และห้องนอนที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าผม ก็มาลายหายวับไปทันที เหลือแต่เพียงห้องว่างๆสีขาวโพลน เหมือนกับตอนแรกที่ผมเข้ามา และผนังห้องทั้งหมดที่แต่เดิมสว่าง เหมือนกระเบื้องเคลือบสีขาวนวลๆ ก็เกิดเป็นแสงเรืองจากทุกๆด้าน มันสว่างจ้าจนผมต้องรีบเอามือป้องตาไว้อีกครั้ง หลังจากนั้นก็ปรากฏเสียงของบุคคลที่ฟังดูยิ่งใหญ่ และมีอำนาจดังก้องกังวานขึ้นมา ชายผู้นี้เท่านั้นที่เอาใจใส่ต่อคำกล่าวของเรา บัดนี้เขาได้อุบัติขึ้นต่อหน้าพวกท่านทั้งหลายแล้ว นับจากนี้เขาเป็นตัวแทนของเรา ขอให้ท่านทั้งหลายเรียกนามของเขาใหม่ว่า อารียา เมตายา สิ้นเสียงที่ดังก้องกังวานนี้ ภาพของวิหารทั้งหลังก็ค่อยๆจางลงจางลงจนหายไปในที่สุด ผมยืนหมุนตัวและมองไปรอบๆอย่างช้าๆด้วยความมึนงง ที่ที่ผมยืนอยู่ตอนนี้เป็นเพียงลานดินโล่งๆ ซึ่งสามารถมองเห็นทิวทัศน์ของภูมิประเทศโดยรอบแบบ 360 องศา ผมยืนตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่นานหลายนาที ประกอบกับตอนนี้เป็นเวลาใกล้เช้า ท้องฟ้ากำลังเริ่มเปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อนๆ สายลมเย็นๆพัดมาปะทะใบหน้าและร่างกายของผมทันที สิ่งที่ผมได้เห็นไปเมื่อสักครู่ มันคือของจริง ไม่ใช่ภาพลวงตา ตลอดเวลาที่อยู่ในวิหาร ไม่มีลมพัดมาโดนหน้าผมเลยแม้แต่ครั้งเดียว ผมค่อยๆเดินก้มหน้าลงมาจากยอดเขาแห่งนั้นอย่างช้าๆ ด้วยอาการมึนๆชาๆ ผมรู้สึกว่าตัวเองนั้นเบาหวิว เหมือนกับคนอดนอนมาหลายวัน และอีกความรู้สึกหนึ่งที่ปรากฏชัดคือ อาการสับสนกับตัวเอง เกิดอาการกระอักกระอ่วนแบบไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจ กับสิ่งที่ผมเพิ่งรับปากกับพระเจ้าไป ผมเดินลงมาด้วยสายตาที่เหม่อลอย ไม่ได้สนใจสิ่งแวดล้อมใดๆ ทั้งที่ดวงอาทิตย์กำลังเริ่มทอแสง ฉาบทาบนท้องฟ้า เกิดเป็นภาพที่สวยงามตระการตายิ่งนัก เมื่อผมเดินลงมาถึงบันไดขั้นสุดท้าย ก็พบว่า รูทอน ฟีทัส และเฮฟเฟ ได้มายืนรอผมที่เชิงบันไดแล้ว ผมขอบคุณแทนดวงจิตทุกๆดวง ในการตัดสินใจเลือกของคุณครั้งนี้นะครับ คุณอาริยาเมตายา รูทอนกล่าวขอบคุณ พร้อมกับเรียกชื่อที่ผมเพิ่งได้รับมาใหม่นี้ ก่อนที่ผมจะทันได้พูดอะไร ครับ ผมพูดพร้อมกับเงยหน้าขึ้นมองพวกเขา พวกผมก็ขอบคุณเช่นเดียวกันนะครับ ฟีทัสกับเฮฟเฟพูดพร้อมกัน